ตอนที่แล้วนะครับพี่หาวแนะนำวิธีการที่จะจัดอัลบั้มรูปของเราให้หน้าตาแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วก็มีน้องหลายๆคนถามว่าอ้าวแล้วอัลบั้มเนี่ยมันทำยังไงนะครับแบบเหมือนย้อนยุคกลับไป เริ่มแรกเลยว่าอัลบั้มมันสร้างไงเพราะหลายๆคนเวลาลงรูปก็จะลงบนไทม์ไลน์เลยนะครับในตอนนี้พี่หาวก็จะมาแนะนำวิธีการสร้างอัลบั้มนะครับแล้วก็จะสอนวิธีการ organize รูปในอัลบั้ม อีกสักนิดหน่อยนะครับว่ามันมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาที่จะทำให้อัลบั้มของเราดูน่าสนใจนะครับทีนี้เริ่มต้นนะครับเวลาที่เราจะสร้างอัลบั้มเราก็เข้าไปที่ ตัว Account ของเราก็ได้นะครับหรือจะบน Status ก็ได้เวลาที่เรากด add photo ตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะมี option ให้เราเลือกเห็นไหมครับมันจะมี attach photo and video อันนี้คือลงรูปเดียวหรือวิดีโออันเดียวนะครับต่อมาถ้าเราสั่งตรงนี้ create photo album อ่าปุ๊บมันจะให้เราเลือกไฟล์นะครับในโฟลเดอร์ต่างๆนะครับเราก็เข้าไปเลือกแล้วเราก็ select นะครับหลายๆรูปก็ได้อย่างนี้เลยทีละเยอะๆนะครับเพราะว่าในอัลบั้มหนึ่งก็จะมีหลายรูปได้กด open ตรงนี้ ปึ๊บนะครับ จากนั้นนะครับก็รอมันอัปโหลดรูปขึ้นไปบนอัลบั้มของเรานะครับระหว่างรอเราก็ใส่ชื่ออัลบั้มได้อ่าอันนี้เป็น sample อ๋อโทษทีครับ sample album นะ to Facebook อ่า โอเคนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็สามารถ add description อะไรก็ได้นะครับลงไปตรงนี้แต่ว่าของพี่หาวเนี่ยมันมีปัญหานิดหน่อยนะครับเวลาที่เรา add description ลงไปตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ยอมติดในครั้งแรกมันเหมือนกับแบบมัน พอเซฟปุ๊บมันมันหายไปนะครับพี่หาวก็เลยจะไม่ใส่ตอนนี้นะครับทีนี้เราก็รอมันไปเรื่อยๆทีละรูปรูปรูป เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับมันก็จะเสร็จละ หลังจากที่เราอัปโหลดข้อมูลขึ้นไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับภาพขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วทีนี้เราสามารถที่จะเริ่มใส่ ข้อมูลต่างๆลงไปตอนนี้ก็ได้แล้วก็จะ organize เลยก็ได้นะครับอย่างเช่นอันนี้ก็บอกว่าอ่ะ ไป ช้อปปิ้งนะครับ โอเคนะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็สามารถแท็กได้นะครับว่าเราจะให้ แท็กเนี่ย ชื่อใครเพื่อนเราใน Facebook หรืออะไรก็ตามแต่นี้จะไม่แท็กนะครับใส่เวลาได้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือใส่ location นะครับอันนี้เราอาจจะพิมพ์เป็น Central World นะครับอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลือก Central World ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเลยมันก็จะแท็กเอาไว้นะครับทีนี้ก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับหรือจะมาใส่ตอนหลังก็ได้อันนี้ไม่มีปัญหาอะไร อีกอันนึงนะครับที่แนะนำก็คือเราสามารถที่จะเลื่อนนะครับนะครับเลื่อนตำแหน่งของรูปภาพเนี่ยได้ตรงนี้เลยนะครับหรือจะให้อันไหนมันเป็นปกของอัลบั้มเราก็ได้นะครับอย่างเช่นอ่าเราชอบรูปนี้เราอยากให้รูปนี้เป็นปกนะครับเราคลิกตรงนี้นะครับ select an option เราเลือกเป็น make album cover ถ้าเราอยากจะเอารูปนี้ออกไปเลยก็สั่ง remove นะครับอันนี้เป็น make album cover แล้วกันนะครับรูปนี้เนี่ยก็จะแสดงก่อนเป็นรูปแรกเป็นปกของเรานะครับ อันนี้ก็ไม่ยากอะไรนะครับ พอกด post photo อ๋อนี่นิดนึงนะครับ เราสามารถที่จะแท็กทุกรูปว่าเป็น Central World ก็ได้นะครับ เนี่ยแท็กทุกรูปว่าเป็น Central World ก็ต้องเลือกตรงนี้เลยในอัลบั้มนะครับ ก็เรียบร้อย พอกด post photo ปึ๊บรูปก็จะถูกโพสต์ลงไปนะครับ แล้วก็มันก็จะ ให้ดูนะครับ ให้ดูว่าในรูปเนี่ยพอดีมันไป detect หน้าคน มันก็จะถามเราว่าเนี่ยหน้าคนพวกเนี้ยเรารู้จักหรือเปล่านะครับ จะแท็กไหมอะไรไหมแต่อันนี้ไม่ไม่ไม่รู้จักนะครับเพราะไปถ่าย หุ่นอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ skip ไปนะครับ skip ไม่ต้องแท็กไม่ต้องแท็กเพื่อน อันนี้พอเราได้ sample album แล้วจบละนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่ม organize ได้นะครับ จะขยับรูปจะอะไรก็ได้นะครับ หรือจะทำแบบตอนที่แล้วที่พี่หาวแนะนำก็ได้นะครับ คือทำให้มันใหญ่มันเล็กอะไรก็แล้วแต่ตามสะดวกนะครับ อ่าจากนั้นนะครับ ถ้าอยากจะ move ตรงนี้ก็ move ได้นะครับ จะ move ตรงนี้ก็ move ได้นะแล้วแต่เลื่อนได้เลย ต่อมานะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะเป็น make album cover อันนี้ต้องเข้าไป edit นะครับ ต้องกด edit ก่อนนะครับ ถึงจะ make album cover ได้ แล้วเราค่อยไปเลือกตรงนี้เป็น album cover นะ อ่ะ อันนี้กด done ไป ถ้าต้องการเพิ่มรูปก็กด add photo นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ share album delete album ก็ว่าไป หรือจะ add description อ่าที่บอกว่าตอนแรกมันมันไม่ยอมติดใช่ไหมครับ พี่หาวก็จะมาใส่ตรงเนี้ยนะครับว่าไปเที่ยว กับแม่กิ๊ก ที่ Central World นะครับ โอเค กด save ปุ๊บนะ เท่านี้นะครับ รูปของเรานะครับ ก็จะขึ้นไปอยู่บน Facebook ละนะครับ Facebook Album พอเราคลิกตรงนี้นะครับ เราจะเห็นเลยนะครับว่ามี Sample Album to Facebook นะครับ แล้วก็มันเปิด Public ถ้าเราต้องการให้เพื่อนเห็นหรือ เฉพาะเพื่อนนะครับ เฉพาะเพื่อนเห็นหรือว่า only me ก็คือเรานะครับ คนเดียวที่เห็นก็เลือกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เลือก Public นี่ก็คือวิธีการสร้างอัลบั้มแล้วก็การ organize นะครับ ไม่ยากเลยเนาะง่ายมากนะครับ ลองทำดูนะครับสำหรับน้องๆที่ถามว่าสร้างอัลบั้มยังไง ก็พี่หาวก็ทำให้ดูละนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปดูตอนที่แล้วว่าไอการทำไฮไลท์จริงๆก็ไม่ต้องย้อนนะก็ดูตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ สามารถเนี่ยทำไฮไลท์ได้ว่ารูปไหนจะเป็นรูปใหญ่รูปเล็ก โอเคครับ ขอบคุณมาก เดี๋ยวไว้ตอนหน้ามีอะไรแนะนำได้นะ อยากรู้อะไรถามพี่หาว เดี๋ยวพี่หาวไปค้นข้อมูลมาให้นะครับ